เฮ้ย casting ซีรีส์เข้ามา
ของ Let's Girl อะนะ
ไปนะ
มันมีดารามา cast ด้วยคนนึง
มีดาราด้วยเหรอ
ใช่ไหม
ลงมาแล้ว
จะไปไหนก็ไป ไม่อยากเจอหน้า ออกไป ออกไปนี่รำคาญ ออกไป
เราก็ไม่อยากให้แกเครียดอ่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเรามี
สวัสดีครับสวัสดีครับอืม
mission พิเศษสำคัญมากสำคัญมากครับ
สำคัญนะสำคัญ มากๆ
เนื่องจากเซนและขนุนนะครับ จากช่อง Let's Girl เนี่ย
เคยบอกพวกเราบ่อยๆว่าเขาอยากเป็น star อยากจะไปโลดแล่นอยู่บนแผ่นฟิล์ม
อยากจะไปโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงอ่า
อยากจะเป็น อ่าหรือเป็นเวทีใดก็ได้ที่แบบจะร้องเพลงจะเต้นอะไรเขาอยากทำนะ
อืม ถูกต้องครับ
โอเคเราแกล้งแหละแต่เราอยากให้เขารู้จริงๆว่า cast จริงๆหรือการที่ต้องมาอยู่ตรงนี้จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับแต่ถ้าใครแบบเห็นแววเขาจะเรียกเขาไปเราไม่ติดนะให้เขาไปลองจริงๆเลยก็ได้นะแต่อันนี้คลิปเนี้ยเราจะ
เขาจะได้แสดงฝีมือจริง ๆ ด้วย
ได้แสดงจริง
ถึงจะเป็นการแกล้งแต่ต้อง cast จริงกับคนที่เขาเป็นมืออาชีพในการ cast จริง ๆ และเล่นกับนักแสดงจริงๆตอนนี้เราจะส่งอีเมลนะครับ
ๆใช่ อ่าดูที่จะทำได้เปล่านี้
เราจะส่งอีเมลปลอมที่ทีมงานสร้างขึ้นมา ส่งไปหาน้องๆ ว่าติดต่อมาให้เล่นซีรีส์วัยรุ่น เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานส่งน้องๆเนี่ยเข้ามาคุยกับพวกเราว่ามีคนติดต่อมา
อ่า
อ่าแล้วเดี๋ยวจะมีนัดประชุมกันเรื่องนี้
อ่า เรื่องนี้ประชุมจริงจัง
และ ก็จะไป cast ที่สตูดิโอที่แบบ cast จริง ๆ เลย เริ่มปฏิบัติการ
เฮ้ย casting ซีรีส์เข้ามา
ของ Let's Girl อะนะ
เออมึง casting ก็ใช่ว่าจะได้นะกูว่า
ก็ไม่แน่นะมึงดวงกูก็บอกอยู่นะยี่สิบหกอ่ะ
เอ้ย
มันเป็นเด็กเด็กรุ่นใหม่
อย่าโลกเราต้องไม่ตื่นเต้น
แล้วเมื่อแล้วเมื่อกี้คุณไม่ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นแบบนิ่งๆ
เชี่ยพี่อยากเป็นหรือเปล่า
อยากเป็นดารา
casting ลองแสดง
ไม่ใช่ลองชุบ
แล้วไอ้
เรามาคุยกันก่อนก็ได้ เอาเซน
เดี๋ยวรอพี่เซนแต่งหน้าอยู่
เซนคุยกันนะทีเดียว โอ้ยแต่งหน้า
มี present ด้วย
ใช่เขาบอกว่าอยากให้น้องๆ
เขาระบุไหม
Let's Girl ลองไป casting ดูมันไม่ได้มีแค่พวกหนูน่าจะมีคนอื่นด้วย
เฮ้ยระบุ ระบุอย่างนี้ส่วนใหญ่ได้นะเว้ย
<laughs>
ก็คือเดี๋ยวต้องนัดคุยอีกทีก่อนถูกไหม
วิดีโอคอลคุยรายละเอียดอ่ะอาจจะวันที่สาม
อาทิตย์หน้าเหรอ
ใช่
แล้วทำไงต่อ
ดังแล้วอย่าลืมพี่ด้วย
ไม่ลืม
เดี๋ยวนะซ้อมก่อนดีกว่าเผื่อมันให้เล่นร้องไห้
โอเค
เขาให้เล่นเลยไม่ได้ไม่น่าจะให้เล่นนะวันนี้เขา
ไม่เล่นเขาบอกข้อมูล
เหรอเฮ้ยลองร้องไห้สิ
แต่ประชุมประชุมอย่างนี้
หนึ่งสองสาม
ได้แน่เลยว่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวไอ้สลิด
พี่รู้จักมากเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้
เสียงได้ยินไหมอะคะ
เอามันเห็นกูปะเนี่ยไม่ใช่จำกูไม่ได้เฮ้ยมึงจำกูได้ปะเนี่ย
อ้าวพี่เหว่ง
เฮีย
ภาพมันแตก
ไปนะ
มันมีดารามา cast ด้วยคนนึง
มีดาราด้วยเหรอ
ใช่ไหม
cast บทเดียวกันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
คือเอาง่ายๆสามคนเนี้ยมีหนึ่งคนหลุดแน่นอน
โอเคมันบอกมาแล้วเฮ้ยสามคนหลุดหนึ่ง
ประมาณนี้ฮะขอบคุณมาก
โอเค thank you thank you น้องครับสวัสดีสวัสดีจ้ะ
โอ้ยมีดารา
เฮ้ยโอ้โหนี่แม่งกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วดิคือถ้าเจอเจออะไรที่มันแบบอ่านี่เป็นอีกจุดหนึ่งเธอก็พยายามอ่ะลองดูซิจะได้เปล่าขอให้มันได้ก่อนหนึ่งไงอยากป่ะถ้าหนึ่งคืออยากลองลองแล้วได้ได้ต้องพยายามแค่นั้นไม่ใช่ไม่อยากแต่ก็ไปลองให้เขาเสียเวลาเล่นก็ไม่ใช่โชคดีเนาะโชคดีโชคดีเรื่องอื่นว่ากัน
เดี๋ยวพี่ไปด้วย
มึงไปทำไมอ่ะ
ก็เผื่อเขาจะเอา
คนนี้
โอ้
พี่เหว่งหนูว่านี่อยากเป็นสตาร์
ดู
อยากเป็น
คอเคอแม่งหักหมดแล้วแงกหมดแล้ว
ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะเดินทางไปที่สตูดิโอนะครับ Let's Girl ก็จะไป cast หนังนะครับ และตอนนี้นะครับทั้งสองคนก็คิดว่าคลิปนี้ที่คุณกำลังดูอยู่เป็นคลิปของช่อง Let's Girl แต่จริงๆมันเป็นคลิปของเทพลีลานะครับ เดี๋ยวเราจะส่งให้ทุกคนไปดูการเปิดคลิปของทั้งสองคนนะครับ ไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะทุกคนพวกเรา Let's Girl นะคะตอนนี้
เรากำลังมา casting
เออที่คาเฟ่คาเฟ่หนึ่งซึ่งเรื่องราวมันเป็นยังไงตอนแรกเขาส่ง
เขาส่งเมลมาบอกว่าจะติดต่อให้เราไป casting บท
ซีรีส์เรื่องหนึ่ง
เออมันเป็นเหมือนหนังซีรีส์อะเนาะเป็นตอนตอนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเราก็ได้วิดีโอคอลคุยกับเขาคร่าวๆเรื่องบทต่างๆว่าประมาณไหนอ่าแล้วตอนเนี้ยเขาก็นัดเรามา casting กันวันนี้ที่นี่คือคนรู้ว่าเราไม่เคยไป cast ไม่เคยเล่นไม่เคยเกี่ยวกับการแสดง
เคย
อ่ะหนุนเคยบ้างเพราะหนุนเรียน
เรียนมาแต่ว่ามันไม่ได้เป็นกองจริงจังอ่ะไม่ได้กองแบบผู้กำกับเป็นคนอื่นไงผู้กำกับเราก็คือเพื่อนกันก็เลยไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า
ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปแล้วคือเขาส่งบทมาคร่าวๆ
ใช่ใช่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราแอบซ้อมคร่าวๆแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปแล้ว ช่วยกันลุ้นด้วยนะคะ ต้องคิดมุกใหม่แล้วพี่เหว่ง
เดี๋ยวพี่สอนไหมล่ะ
พี่เหว่งต้องช่วยหนูคิดบทตลกอ่ะ
นี่พี่คิดให้พี่คิดให้
เหมือนแบบว่า
ไว้พจน์จะพูด
เพื่อนร้องไห้อยู่เราต้องเล่นให้เพื่อนตลก
ก็ถามเพื่อนเลยว่าเราพูดภาษาอังกฤษเป็นไหม
Yellow อะ สีเหลือง
Yellow เฮ้ยกูก็
มีดอะมันไม่ตลกนะมีน รำคาญว่ะ เฮ้ย
อ่านบทกันแล้ว
ซ้อมอยู่อะ
บทสั้นนี่มันต้องซ้อมด้วยเหรอ อ้าวไม่ได้เป็นนักแสดงอาชีพ อยู่แล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
จริงเหรอ เสียเวลาหรือเปล่า มันมีจะเสียเวลาพวกผมหรือเปล่า ว่าพี่
เฮ้ยลองดูก่อน
พี่เหว่งกลับบ้านกัน
โอ้ยมาแล้ว เนี่ยเบล เขมิศรา โอ้โหกูจะเล่นได้ยังไงเนี่ยฮอร์โมนฝนตะสัตว์อ่ะ เบลเขมิ
ฮอร์โมน
เออเห็นแล้ว แต่งตัวเหมือนกันด้วย
นัดกันมา
ไม่พี่ถามเลยไหนก็แล้วเขาควรทำตัว ถ้าตอนนี้แค่แค่ครั้งแรกของเขา
อย่างตอนเบลไป cast อะตอนที่เราได้บทอะคือคือปกติเวลา cast มาบทมันก็จะมาแค่นั้นใช่ไหมมันไม่ค่อยมันจะมีบางเรื่องที่มันจะมี background ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบางเรื่องมันก็จะให้มาแค่นั้นก็ต้องทำการบ้านต่อไปว่าตัวละครนี้ background เป็นไงคือ make up ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วลองอ่านบทดิ มึงลองต่อบท กับเบล
ยากอ่ะเบลสอนพี่ด้วยดิ
ก็เออเบลเบลเป็นนิ้งใช่ไหมก็พี่ก็แค่พูดว่านิ้งเป็นไร
นิ้ง เป็นไร
ไม่ยากจริงด้วยยากมันดูพี่เดินทำไม่ได้เลย
เปล่าไม่ได้เป็นอะไร
เครียดเหรอไม่ต้องเครียดนะมีปลอบด้วยความ
พี่ไม่ต้องเครียด
ช่วยไกด์น้องเขาได้ในกรณีที่ผมไม่สามารถที่แบบ
กูเล่นสองสี่เก้าเก้าเรื่องเดียวเอง
เรื่องอื่นก็พี่ก็เล่น
เบลด้วย
เราเราเล่นเป็นใครครับ
เป็นมีนค่ะ
อ่ายังดีไม่บอกว่ามันว่านิ้งจบเลยนะ ซึ่งมันจะมีท่อนหนึ่งที่ที่เขาบอกว่าเธอทำตลกพยายามเล่นมุกตลอดเนี่ยมุกนั้นมันคือการ improvise แต่เราจะมีไกด์ให้ที่แบบว่านิ้งไวยพจน์เพชรพฤษไวยพจน์เพชรพฤษอะไรเงี้ยเธอก็ต้องเล่นของเธอเองได้อะไรเงี้ยอืม
มันยากนะเนี่ย
มันยากแต่ว่าผมเข้าใจว่าน้องเขาผ่านอะไรมาบ้าง นั่นแหละมันก็แค่นี้เองมันจะไปยากอะไรใช่ไหม
ยังยังยัง
กูจะบอกว่ามึงเป็นคนดุมาก
มันก็มีให้ relax ก่อนพี่
ยาวอ่อนที่ไหน
อ่าลองดูนะคะ ห้าสี่สามสอง action
นิ้งเป็นไร
ไม่ได้เป็นไร
เครียดหรอ
ไม่ได้เครียดจับได้ปะ
นี่ดูนี่ดูนี่ ไว้พืชเป็นพืชแห่ ไว้พืชเป็นพัดแห่ ไม่ขำหรอ
เออไม่ขำเลยอะ
แก เราไม่อยากให้แกเครียดนี่
แกทำอย่างนี้เรายิ่งเครียดรู้ปะ แกไปไกลๆได้ปะเรารำคาญหน้า
ใส่ไปอีกมุกนึงใส่ไปอีกมุกนึง
นิ้ง ตาล่างเอง
นี่ไม่เข้าใจเหรอ แกจะไปแกก็ไปเหอะ
นิ้งเดินหนีเลย
ไปดิ
นิ้งอาจจะ
รำคาญ
เรานั่งเศร้าเรารู้สึกว่า เหมือนเราถูกเพื่อนรักคนหนึ่งที่บอกว่าเราเป็นตัวรำคาญน่ารำคาญนะมันจะต้องรู้สึกยังไงเนี่ย โอเคครับเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมลองดูก่อนลองขอลองดูอีกคนหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวขอใส่แบบเบอร์ใหญ่ขึ้นหน่อยขอขอเปลี่ยนคนดูครับ
คิวค่ะ นิ้งเป็นไรอะ เครียดหรอ
เราไม่ได้เครียด
นี่เราเล่นตลกให้ดู ดูดิมือไม่เท่ากันด้วยแกเป็นปะ ไม่ขำหรอ ทำไมอะแกเครียดอะไรเปล่า
คือเราบอกว่าเราไม่ได้เครียดไง
เรามีมุก สีเหลืองภาษาอังกฤษ อ่ะเราตอบเองก็ได้สีเหลือง yellow
มีน
อะ อีโต้ไง
พอเหอะ มันไม่ตลก
แกเป็นไรอ่ะ
คัดคัดเอาใหม่ เฮ้ยทำไมเราหลุดเองเจออีโต้ไปแล้วขำจริงเหรอ
ไอ้เหี้ย
เจออีโต้ไปแล้วขำจริง
มันไม่ตลกเลยอ่ะ แกคิดว่ามันตลกมากเลยเหรอ เราไม่อยากเห็นหน้าแกอ่ะ แกไปไกลเราได้ปะอย่ามายุ่งได้ไหม
มีอะไรก็บอกเราดี
พยายามเล่นมุกอีกทีไง
ขนมหวานน่ะ
ขนมหวานอะไร
ปีโป้ไง
มันไม่ตลก
หรือว่าปั๊ม
ก็บอกว่ามันไม่ตลกไงจะพูดทำไมเนี่ย
เราแค่ไม่อยากให้แกเครียดอะ
มันน่ารำคาญรู้หรือเปล่า จะไปไหนก็ไปไม่อยากเจอหน้า ออกไปดิรำคาญ ออกไป
เราแค่ไม่อยากให้แกเครียดอะ
ลำพึงลำพังในใจเล็กๆเรื่องมุกเมื่อกี้อีกทีได้ไหมฮะ
เยลโล่ไม่ตลกตรงไหนวะ
แล้วลามไปถึงปั๊มน้ำมัน ถ้าเกิดเป็นปั๊มน้ำมันมันก็เอสโซไงอะไรเงี้ย
ถ้าเราเล่นปั๊มน้ำมันเอสโซ นิ้งจะตลกกว่านี้
ลองเล่นดิ
ปั๊มน้ำมัน เอสโซไง
ก็ตลกนี่หว่าอะไรเงี้ย
มันก็ตลกนี่หว่า
แล้วก็ร้องไห้ฟูมฟายเลย ตลกขนาดนี้มึงยังไม่ขำอีกแล้วก็ฟูมฟาย
ตลกขนาดนี้ทำไมไม่ขำวะ
เออ
ยังเหลือควายที่บัฟฟาโลอีกนะ
เออใส่หน่อย
มันยังเหลือควายที่บัฟฟาโลอีกนะ
กูว่าเนี่ยต้องผ่านแน่
ๆกูว่านี้มันต้องผ่านแน่
ๆแต่มึงไม่อยู่ให้กูเล่นไงนิ้ง
แต่มึงไม่อยู่ให้กูเล่นไงนิ้ง
แล้วก็ซ้ำมุกเมื่อกี้ควายบัฟฟาโล
ควาย บัฟฟาโล
แพ้จริง
แพ้
ครับ นี่ร้องจริงหรืออะไร
กลัวมันบอกมาแรงมาก
ขอโทษ โอ้ยขอโทษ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 
เล่นดีอ่ะ
เก่งมากเก่งมาก
มันต้องทำให้คนกลับไปดูหนังในโรง เขามีแต่ว่าหนังไม่ยอมลงเพราะว่ามองเรื่องการเมืองเรื่องอะไรก็เลยแบบเลื่อนเลื่อนเลื่อนกันไปเรื่อยๆจน
อย่าเครียดดิ
ก็มันเครียดอยู่จะหายเครียดได้ยังไง
ยังไงแกก็มีเราเป็นเพื่อนนะเว้ย
มีแกเป็นเพื่อนเหรอ
ก็เราไงเพื่อนแก
เราเป็นเพื่อนกันเหรอ
ไม่แกเราเป็นเพื่อนกัน
อย่ามาจับได้ไหม
เฮ้ยนี่ผ่าน
มันไม่ตลก ก็บอกว่าอยากอยู่คนเดียวทำไมไม่เข้าใจ
ใจเย็นๆนี่
ใส่มุก
แกรู้ไหมว่าเราเจออะไรมาบ้างอะแล้วแกมาทำพิเศษเราได้ยังไงอะ
ยิ้มหน่อยแล้วยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยได้ไหม
เราว่าคัดก่อนเราว่าหนุนเล่นไม่ได้ว่ะ อ่าเบรกกับเพราะเล่นมากกว่านี้เราว่าเดี๋ยวเบลแม่งคอแตกแน่เราว่าหนุน
หนูหนูคิดมุกไม่ได้
มันไม่คิดมุกเราว่าหนุนไม่ได้ไม่ได้เอาความธรรมชาติของของของเวลาเราเป็นเพื่อนจริงอะ insight ออกมาอินกับมันไปเลยเธอต้องรู้สึกได้ว่าเฮ้ยฉันเป็นฉันเป็นมีนนะฉันรู้สึกเสียใจนะแต่ฉันอยากให้เธอหัวเราะนะเว้ยแต่ตอนเนี้ยหนุนพูดวนไปวนมาเหมือนเหมือนหนุนไม่ได้เข้าใจบทมันจริงๆอะไรเงี้ยถ้าเราเธอพูดเรื่องประเด็นซ้ำๆซ้ำๆมันก็ไม่ใช่การแสดงละอันนี้คืองงอันนี้เขาเรียกว่างงครับนะ ทำความเข้าใจเรื่องนี้ก่อน ถ้าพร้อมเราจะเอา พี่จะลองให้เธออีกทีหนึ่งนะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ยังไม่งงนะหรือจะพักก่อนแป๊บนึง
แป๊บหนูขอขอขอเคลียร์นิดนึงก่อนได้ไหมคะ
ก็ให้เห็นบรรยากาศ
ห้าสี่สามสอง action ค่ะ
แกนึกถึงตอนที่เราไปร้องคาราโอเกะด้วยกันดิ
จำไม่ได้
ที่เราไปเป็นโซมอลด้วยกันไงซารังเฮโนอิเรกิมินะก็จำไม่ได้
โอ๊ยก็บอกว่าอย่ามายุ่งไง
ตอนนั้นมสามไงที่เราไปด้วยกันอะ
จำไม่ได้
อ่ะ cut cut ก่อน เราว่าอย่างนี้เอาใหม่ เดี๋ยวจะอย่างนี้ครับเราว่าเวลาคนมันรำคาญเราอะมันต้องมีอาการแบบเฮ้ยแล้วก็มันต้องมีอาการแบบเจือนเจือน fade ออกมาแล้วค่อยยิ้มกลับไปใหม่ตอนนี้เรายิ้มตลอดเวลาเหมือนเราไม่รู้ร้อนรู้หนาวเขาเกินไปอะเราว่ามันมันมันไม่ได้ เอาความเป็นมนุษย์ใส่เข้าไปอีกความที่รู้สึกว่าถ้าเกิดมันพอเจือนแต่ใจเรายังสู้อยู่เราก็เลยไปเล่นต่ออะไรเงี้ยมันต้องเป็นความรู้สึกแบบนั้นอะ
เหมือนเปลี่ยนเวไปเรื่อยให้เพื่อนคนนี้มัน
ใช่ คืออาการแบบช็อตแล้วก็มาต่อช็อตแล้วก็มาต่อแต่นี่เราแบบสดใสตลอดเวลาเลยเราว่านี่ก็บ้าไปหน่อยอืมไม่ได้ไม่ได้ขออีกทีหนึ่ง
หาย ก็บอกว่าอยากอยู่คนเดียว จะมาอะไรเนี่ย
เราไม่อยากให้แกเครียดไง
เรื่องมันก็เรื่องของเราเราจะแค่มันก็เรื่องของเรา
แต่แกเป็นเพื่อนเรานะเว้ย
แล้วไงอะ
ตลกสวนไป
เฮ้ย
นิ้ง
มันตลกมากเลยเหรอมุกของแกอะนี่เราเศร้าอยู่นะเว้ย แกคิดได้ยังไงอะมันไม่ตลกเลยอะ
แต่มันก็พอจะช่วยได้ไม่ใช่เหรอวะ
แต่มันก็พอจะช่วยได้ไม่ใช่หรอ เราอาจจะปลอบคนอื่นไม่เก่งอะแต่เราอยากปลอบแกนะเว้ย
มันช่วยอะไรไม่ได้เลยเว้ย เรารำคาญแน่แกโคตรๆอะเราเสียใจอยู่ เราเป็นทุกข์อยู่อะแล้วแกทำอะไรอยู่เล่นมุกอะไรของแกวะ เล่นมุกอะไรมาก็ไม่รู้อะน่ารำคาญอะแกไปนะเว้ย จะไปไหนก็ไป เราไม่อยากเห็นหน้าแกอีก ออกไป ไปเลยน่ารำคาญ ไม่ออกใช่ไหมอ๋อเราออกเองก็ได้ แล้วแกไม่ออกอ่ะอุ้ย
น่าเศร้า พี่ว่าหนูต้องเศร้าอ่ะเนี่ยเศร้าจากความรู้สึกจริงๆที่มันเศร้าอ่ะ ไม่ใช่เศร้าเพราะการแสดงอ่ะ ตอนนี้มันล้มเหลวแล้วนะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นหนูทำได้ไหม ลองไปก่อน ลองให้ได้ทำไม่ได้ผมอยากได้
ทำอารมณ์ก่อนทำอารมณ์ก่อน
ให้เวลาให้เวลา พี่ให้เวลานะ เดี๋ยวแวนตามพี่
แบบคนที่อยู่ตรงนี้เขาก็เสียเวลาด้วย จริงๆเราอยากมาทำไมวะ
เธออยากเล่นปะล่ะ
ก็อยาก
คือถ้าเจอเจออะไรที่มันแบบอ่านี่เป็นอีกจุดหนึ่งเธอก็พยายามอ่ะลองดูซิมันจะได้เปล่าขอให้มันได้ก่อนหนึ่งไงอยากป่ะถ้าหนึ่งคืออยากลองลองแล้วได้ได้ต้องพยายาม แค่นั้น
เร็วอย่าให้เสียเวลาเอาอีกหนุน พี่ให้เวลาแป๊บหนึ่งมาบิวแล้วพี่จะช่วยบิว เพื่อนคนหนึ่ง มันรู้สึกแล้วว่าเราไม่อยากเขาไม่อยากให้เราอยู่ตรงเนี้ยเขารำคาญเราอ่ะ เขารำคาญแล้วอ่ะ ตอนนี้พี่ก็เริ่มรู้สึก รำคาญที่น้องเล่นไม่ได้เหมือนกันรู้สึกเหมือนกันลึกๆแล้วเสียเวลาพี่โทษทีนะต้องพูดแรงเพราะเหตุผลคือพี่จะบิวน้องอ่ะ เฮ้ยทำไมเล่นไม่ได้วะ หนุนไม่ได้ยากนะ มันไม่ได้ยากเลยเชื่อดิมันไม่ได้ยากเลย ใส่ใจกันมานิดนึงคิดกับมันตีโจทย์ให้แตก เบลเข้าไปต่อบทให้หน่อย ใส่ไปแรงๆเลย
ยังนั่งตรงนี้อยู่อีกเหรอ ยังไม่ไปอีกเหรอ
จะอยู่อีกนานแค่ไหนวะ
จะอยู่อีกนานแค่ไหนวะ
ไม่ไหวแล้วนะเว้ย
ไม่ไหวแล้วนะเว้ย
ใส่ไปสักมุก ไปพดเพชรพืช
พดเพชรพืช
ไปเพชรพืชเราหันมาไปพดเพชรพืชกับเบลทีนึง หันไปพด
ไปพดเพชรพืช
ตลกมากปะตลกมากปะตลกมากปะ
ตลกมากเหรอ ตลกมากปะ วันนี้ถ้ามา cast อะ ไม่ได้ไม่เป็นไร วันนี้มา cast กันเล่นเฉยๆ
คัด คัด
คัด
รู้เหรอ
ทำไมหนูเล่นไม่ได้วะไม่ได้วะ
เฮ้ยทำไมพี่ต้องโมโหเลย
พี่รู้กันเหรอพี่เติ๊ดรู้เหรอ
พี่โอน้องหน่อยเร็ว
ฮะ
แล้วก็แล้วก็คลิปนี้คลิปนี้เป็นคลิปเทพลีลานะ
ไม่ใช่ Let's Girl
ไม่ใช่ Let's Girl
เอ้าทำไม
อันนี้พี่เติ๊ดแกล้งแล้วล่ะ
ขออนุญาต sorry น้องทั้งสองคนนะครับ อันนี้เป็นคลิป collab collab เทพลีลากับ Let's Girl
ไม่อะ
collab หลายคนเลย
ใช่ส่วนหนึ่งพี่ต้องบอกก่อนเราต้องขอโทษน้องๆนะ ขอโทษน้องๆสองคน
เล่นใหญ่มาก
อ่ะทีงี้ร้องได้อ่ะเฮ้ยทำไมงี้ร้องได้ อ๋อ
ไปร้องไปร้องอ่ะขออีกนิดนึงนะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ไม่จบอาจจะคิดว่าเราแกล้งน้องหนักไป
จะมีผู้ใหญ่ที่ไหนที่แบบรักน้องๆขนาดนี้นะพี่นะ
เฮ้ยเธอคิดดูดีเธอคิดดูให้มันดีก่อนสมมติอันนี้วันนี้เป็นการเอ่อ set up ขึ้นมาแต่อย่างน้อยนะครับเราให้น้องเห็นแล้วว่าการทำอาชีพนักแสดงไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ต้องมีการเตรียมตัวนี่น้องได้เจอของจริงแล้วไม่ใช่คิดไปอย่างเดียวนะวันหนึ่งอาจจะมีโอกาสแล้วถ้ามีหนังเรื่องไหนติดต่อเข้ามาเราอยากจะส่งน้องไปนะ
ความจริงในคลิปนี้ก็ได้เห็นฝีมือ
อ่า เฮ้ยเราเราเราฟังสองคนนี้บ้างกว่าในฐานะที่คลุกคลีอยู่ในวงการเพราะสฤษดิ์ก็เป็นตัวแบบอยู่ในวงการจริงๆเธอก็เป็นดาราจริงๆเล่นตีบทกระจุยทุกทุกครั้งเลยเธอลองบอกสองคนนี้ให้เป็นกำลังใจหน่อย
ผมผมใช้ชีวิตในวงการฟุตบอลเนี่ยมา
ใช่ใช่
ก็มีการทำ cast ส่งบ้างแล้วก็ทำพวกเกี่ยวกับพวกวงการภาพยนตร์วงการแม้กระทั่ง เอ็ม วี แล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือน้องเซนเนี่ยพรสวรรค์ล้วนๆมันมาถึงแล้วแบบเขาเรียกว่ามันน้อยคนนะที่รู้สึกว่าพอเราคนต่อ dialogue มาปักแล้วตัวเองรู้สึกปุ๊บเลยแล้วก็ออกไปแบบนั้นเลยเนี่ยมันคือพรสวรรค์ที่ไม่ได้เป็นเรื่องการแสดงมันจะเห็นได้ชัดเจนเลยไม่ได้บอกว่าน้องขนุนไม่ดีแต่น้องขนุนพยายามจะแสดงมันก็เลยกลายว่าไม่เข้าใจในอารมณ์ของ moment นั้นจริงๆเพราะเราคิดเราคิดแต่ว่าเราจะเอายังไงวะใช่ไหมเราคิดตรงนั้นใช่ไหมมันเลยจะทำให้เราส่ง dialogue กลับไปไม่ได้นั่นแหละแต่ถ้าเกิดเรามีเวลาเตรียมตัวเรามีเวลาเข้าใจบทอ่ะเราก็เชื่อว่าเธอทำได้เพราะว่าจังหวะที่เป็น take ที่สุด take สุดท้ายอ่ะน้องมันเริ่มมีบางอย่างที่เป็นธรรมชาติออกมาเยอะเออ
อ่ะให้เบล
เบลพูดหน่อยสองคนนี้เป็นไง
อ๋อเรื่องการแสดงก่อนก็ได้คือจริงๆเราอ่ะก็ cast มาหลายงานแล้วเราก็ไม่ได้ก็เยอะแบบว่ามันไม่ตรงบทที่เขาต้องการไม่ตรงที่ cast ที่ต้องการก็ผิดหวังมาเยอะเหมือนกันแต่ว่ามันก็ต้องอาศัยแบบว่าประสบการณ์แล้วบางซีนอ่ะเอาจริงๆเวลาเราไปถ่ายเราก็เล่นไม่ได้นะมันก็ต้องแบบค่อยๆบิวอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วว่า
เข้าใจเนาะ
ใช่เราก็ต้องต้องเรียน acting อะไรเงี้ย
แต่ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆพี่ถ้าเกิดคนดูได้ประโยชน์จากคลิปนี้คือสิ่งที่เขาจะเห็นเลยว่าการทำงานจริงๆเป็นยังไงคนที่เขาแบบไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วบังเอิญต้องโดนจับ casting จริงๆจะรู้สึกยังไงไม่มีใครผิดหรือถูกเลยแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างหมายความว่าคนหนึ่งต้องมาเพื่อแสดงอีกคนหนึ่งเขาเกิดมาเพื่อแสดงได้เลยอ่ะมันไม่เห็นแบบแบบว่ามันต่างจริงนะ
ฝากช่องให้หนูด้วยเลย
นี่ไงจะบอกคนดู
เราต้องบอกหมดเลยมีช่องทุกคน
ใช่อ่ะผมผมสรุปก่อนของคนดูก็คือถ้าเกิดว่าใครเห็นตอนนี้คงได้เห็นฝีมือน้องๆแล้วแล้วก็เห็นความพยายามที่น้องๆทำนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องๆได้ที่ช่อง Let's Girl
แล้วก็นี่ก็มี
แล้วก็มีอ่ะ
ของผมทำเพจโกโก้ครับยอด sub ตอนนี้ก็คือบอกเลยทะลุ
ทะลุล้าน
ทะลุพันไปแล้ว ฝากติดตามโกโก้นะครับเป็นช่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วเกี่ยวกับการถ่ายภาพให้ความรู้ในเชิงการใช้อุปกรณ์กล้องฟิล์มกับการเลือกสรรในการใช้นางแบบแล้วก็การถ่ายภาพอะไรอย่างนี้
ค่ะของเบลก็ทำ YouTube เหมือนกันแต่ว่าลงบ้างไม่ลงบ้างนะคะ
เพราะว่ารวยอยู่แล้ว
ไม่ไม่มีเวลาทำก็เขมิศรา Channel นะคะก็กด follow เทพลีลาแล้ว follow นี่ด้วยนะคะ
ได้
ต้องรอพี่อยู่
เก่งมากขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคน
ขอบคุณมาก
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณเทพลีลาเลยนะครับผมกับ Let's go นะครับ สวัสดีครับขอบคุณน้องๆนะขอโทษด้วยนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
ฝ้ายเธอมาขอโทษน้องๆดิ ขอโทษลูกๆอยู่ข้างหลังตลอดเลย
แอบยิ้มเลยยิ้มใหญ่อะแอบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ดูอยู่อะอยู่เงี้ย นี่แบบหมั่นเขี้ยวอะ
เทพลีลา เทพลีลา